น้ำมี
ดีใจ
นะแล้วก็บอกว่าน้ำมีถ้าน้ำมีมากไป
ใจไม่ดี
เราบอกช้ำดวงใจไปตามๆกัน ช้ำดวงใจ
ช้ำดวงใจ
ไปตามๆกันนะ
ถ้าน้ำมีมากไป
ช้ำดวงใจไปตามๆกัน
และนี่คือหนึ่งในนั้นเราบอกจังหวัดอ่างทองนะฮะ
และนี่คือหนึ่งในนั้น
จังหวัดอ่างทอง
สรุปว่าเมื่อไหร่ การบริหารจัดการน้ำนะ จะทิ้งไว้ที่จะเมื่อไหร่การ จะ เราจะตอบว่า พอดี นะพอดีพอดีเงี้ยพอดีพอดีสองคำพอดี
พอดีหรือพอเพียงอะไรเงี้ยนะ
พอดีพอเพียง
พอดีพอเพียง
ครับ
สองคำกันได้พอดี พอเพียง
สรุปว่าเมื่อไหร่บริหารจัดการน้ำจะ
พอดีพอเพียง
ได้ไหม
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ อเนกฟาร์มนกกระทาอ่างทอง ซึ่งโดนน้ำท่วมผ่านพ้นไป หมาดๆนะครับแล้วก็ ไม่ใช่แค่ที่นี่หรอก เกือบทั่วทั้งประเทศที่ฝนมันตกหนักแล้วก็น้ำหลากเข้าท่วมท้นพี่น้องก็เจอกันภาวะสะบักสะบอม แต่มาที่นี่นะครับ เพื่อเรามาพูดกันถึงว่า แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ ต่อไปอีกนานไหม แล้วมันจะแก้ไขอะไรกันได้บ้างกับอนาคต อันนี้ก็เป็นบทเรียนหนึ่งนะครับที่ทำให้ เรียกว่าฟาร์มนกกระทาอ่างทอง ที่ส่งไข่ไป ไข่นกกระทาไปทั่วประเทศ วันนี้กลับมา เกือบจะเหลือศูนย์ แต่โชคดีที่ทาง ผู้ร่วมก่อตั้งผู้ร่วมเลี้ยงเนี่ยเขาได้กระจาย การเลี้ยง เพื่อป้องกันสิ่งนี้อยู่แล้ว แล้วก็แม้ว่าน้ำจะท่วมเนี่ย เขาก็ทำคันกั้นอยู่แล้วนะครับแต่มันมากเกินจนล้นคัน เชื่อไหมว่าปี 54 เขารอดพ้น แต่ปี 65 เขาจม ท่วมหมด ที่เหลือก็กลายเป็นนกที่ต้องกินน้ำ ที่มีเชื้อโรค สุดท้ายก็ ต้องกำจัด จนหมดไม่ต่ำกว่า 4-5 แสนตัว นกแต่ละตัวก็มูลค่ามหาศาล ที่ออกข่าวไปเบื้องต้นว่า20 กว่าล้านนั้น มันเป็นการประเมินขั้นต่ำแต่ว่าถ้าพูดถึงระยะยาวแล้วเนี่ยนกเหล่านี้ทำเงินทำทองก็เกิดเศรษฐกิจ มหาศาล บทเรียนครั้งนี้ต้องถามคุณอเนกครับว่า มันทำให้เรา คิดถึงอะไรบ้าง และแนวทางที่ควรจะมาร่วมกันแก้ไขต่อไป
ในความคิดผมว่า
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งที่จะ แก้ไขได้
ครับ
มันต้องช่วย กันระดมความคิดนะฮะตั้งแต่ ข้างบนลงมานะฮะ
อืม
ทุกภาคส่วน เพราะฉะนั้นใครจะทำคนใดคนหนึ่งผมมองว่าก็จะเป็นเหมือนที่ผ่านมา สุดท้ายแล้วเนี่ย ผลกรรมเนี่ย นะครับ หนี้สินอะไรต่างๆชีวิตผู้คนเนี่ย
ครับ
นะครับมันก็จะมาตกอยู่กับประชาชนส่วนใหญ่ ซึ่งผมมองว่าที่ผ่านมามันเป็นอย่างไรปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่เป็นมานานเป็นมาหลายปีก็ยังไม่รู้ว่าเราจะฝากความหวังไว้ กับใครได้ผมมองว่านี่คือผู้บริหาร ทุกยุคทุกสมัยนะฮะ
อืม
เป็นอย่างนี้ผมไม่ได้พูดถึงแค่เพียงสมัยนี้นะครับ
ครับ
เป็นอย่างนี้มาตลอดแต่สุดท้ายเนี่ย เราเองเป็นผู้รับกรรม
อืม
เพราะฉะนั้น เราเองเนี่ยทำได้แค่เพียง ทำพื้นที่ของเราให้มั่นคงแข็งแรงที่สุดแต่เราเป็นปลายแล้วครับ ถ้าต้นทางเนี่ย ไม่ช่วยบริหารจัดการอย่างเป็นรูปธรรมหรือยังเป็น รูปแบบที่ชัดเจนเนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้อีกต่อไป
อืม
ผมเรียนอย่างหนึ่งก็ดีใจกับคนที่อยู่ทางกรุงเทพนะครับที่น้ำไม่ท่วม ก็ดีแล้วครับแต่ผมเรียนว่า กรุงเทพจังหวัดเดียวเนี่ยไม่เท่ากับอีกหลายๆสิบจังหวัดที่ถูกน้ำท่วม
รวมกัน
รวมกันเนี่ยคือใหญ่กว่ากรุงเทพมากมายแต่ผู้คนมองเฉพาะที่ นะครับผมอยากจะมองว่าถ้าทำยังไงเนี่ยเรื่องน้ำเนี่ย คิดแบบ ผมว่าคิดแบบธรรมชาติเลยเนี่ยก็คือ เราต้องแบ่งปันกันแหละครับ สร้างความเท่าเทียมกันน้ำมาเท่าไหร่เราแบ่งปันกันเฉลี่ยกันสร้างความเป็นธรรมให้กัน
อืม
นะครับ ผมมองว่าตรงนี้จะช่วยได้สร้างความเป็นธรรมให้ได้ เอามาแล้วเฉลี่ยกันแบ่งปันกันให้ความเสมอภาคกันให้ความยุติธรรมต่อกัน
เฉลี่ยที่ไปของมัน
ใช่เฉลี่ยที่ไปของมัน
ให้มันอยู่ ที่ไปที่อยู่ของมัน
ครับ
กระจายกระจายไป
นะฮะผมว่าแค่นี้เองแต่ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่ามันอาจจะมีอะไรที่มันลึกซึ้งกว่านี้
อืม
นะครับ
คือการจัดการการบริหารจัดการ ยังไม่ถึงขีดสุดยังไม่ดีพอเรามองอย่างนั้น
ก็เราเห็นมันเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์แล้วนี่ครับ
ครับครับ
นะว่าการบริหารการจัดการเป็นอย่างไร นะครับเป็นมาทุกยุคทุกสมัยแล้วผมก็มองว่าแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้อีกต่อไปนะ ถ้าเราไม่มาร่วมมือร่วมใจร่วมกันคิดนะ
ครับ
ครับ
แล้วเบื้องต้นการช่วยเหลือ การที่เราจะได้รับความช่วยเหลือนี่ยังไงฮะ
ผมยังไม่ทราบเลยครับว่าทางส่วนราชการเนี่ยจะช่วยเหลือเราอย่างไร นะครับตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเราก็ช่วยเหลือตัวเองกัน ก่อนอย่างมากที่สุดแต่ว่าก็ไม่ใช่แค่ตัวเองนะครับ หลายหน่วยงานที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่ <coughs> ทาง กองทัพไทยนะครับรวมทั้งทหารบกเรืออากาศตำรวจนะครับ โครงการจิตอาสาพระราชทานเนี่ย
ครับ
ซึ่ง มาช่วยไม่ใช่แค่ผมนะครับช่วยคนที่จังหวัดอ่างทองสิงห์บุรีแม้กระทั่งอยุธยา สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยสิ่งที่เราเสียไปเนี่ย ก็มากพอดูนะสิ่งที่เราได้มาก็คือการได้เห็น น้ำจิตน้ำใจของผู้คนนะครับที่มาช่วยเหลือกัน แต่อันนี้เนี่ยมันเป็นปลายแล้วไง ผมอยากให้ผู้คนเนี่ย รักกันช่วยเหลือกันเนี่ย ไม่ใช่แค่เพียงตอนที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยแบบนี้เราทุกข์ร้อนแบบนี้ นะครับ เหมือนกับว่า เราจะรักกันก็ต่อเมื่อเราจะสิ้นลมหายใจแล้ว หรือเราเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเราค่อยมางานศพ นะฮะตอนที่เราดีๆกันอยู่เนี่ยรักกันช่วยเหลือกันไปหากัน ผมมองว่าถ้าบ้านเมืองเราเป็นอย่างนี้เนี่ย มันจะเป็นไปได้ด้วยดีแล้วก็ฝากไว้อีกอย่างหนึ่งครับ ผมมองว่า พรรคการเมืองเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย ผมยังไม่เห็นพรรคไหนนำเสนอเลยครับ นะครับว่าจะทำยังไงให้บ้านเราเนี่ยน้ำพอใช้ไม่มากเกิน ไม่แล้งแต่จนไม่มีเดี๋ยวแค่ดูอีกประมาณ2 เดือนนะครับน้ำจะไม่เหลือ ผมไม่เห็นมีพรรคการเมืองใดนะนำเสนอเรื่องต่างๆเหล่านี้เข้ามา พวกผมไม่ต้องการแค่เพียงมา แก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรให้ผมมีกินขึ้นมาได้ นะไม่ได้สร้างความ มั่นคงให้กับอาชีพผมเลย นะครับการประกอบอาชีพให้เรามีงานทำกันต่างๆเนี่ยให้ดูแลเรื่องความสะดวก นะน้ำมีนะครับไฟมี ถึงหน้าแล้งเรามีน้ำใช้ถึงหน้าน้ำเนี่ยเรามีน้ำพอประมาณเก็บแล้วกักเก็บไว้ใช้ได้ นะครับแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ได้ช่วยอะไรพวกผม นะครับมาช่วยกันแก้ไข บ้านเมืองเราเนี่ยให้เป็นปกติสุขเพราะบ้านเราเนี่ยเมืองเกษตรนะครับ แล้วผมก็ยังเรียนเลยนะครับว่าจะอุตสาหกรรมจะใหญ่ขนาดไหนเนี่ยถ้าไม่มีต้นทางทางด้านการเกษตรจะผลิตอะไรครับ โรงงานจะทำอย่างไรได้ นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเราควรจะแบ่งปันกันน้ำเนี่ยนะครับ อย่างเป็นธรรมเอาข้าวของมาทั้งหมดเนี่ย100 ชิ้นเนี่ยนะครับคนมีตั้ง500
ครับ
คนเนี่ย คุณจะแบ่งยังไงให้มันเท่าเทียมกันไม่ใช่ให้แค่100 คนแค่นี้ นี่ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับนี่ยกตัวอย่างให้ฟังคือถ้าเราทำไงเอาของมาแล้วแบ่งกันให้เท่าๆกันมันน้อยก็ไม่เป็นไรครับ
ครับ
ก็แบ่งกันไปตามสัดส่วนผมว่าตรงนี้จะช่วยเหลือ บ้านเมืองแล้วก็ผู้คนที่มีปัญหาได้อย่าง ผมว่าอย่างเป็นธรรม ครับ
ครับนี่ก็ เป็นความเห็นนะครับของผู้ทำ เรียกว่าเกษตรอุตสาหกรรมแล้วกันเพราะทำเกษตรแล้วก็แปรรูปนกกระทาแปรรูปไข่นกกระทาจำหน่ายไปเรียกว่าทั่วประเทศ เขาขอความเป็นธรรม ขอความเป็นธรรมในแง่ที่ว่า กระจาย จัดการ บริหาร น้ำ ให้เป็นธรรม ให้มีใช้ ยามหน้าน้ำให้มีใช้ ยามหน้าแล้ง เนี่ยครับ ฝากไปถึง องค์กรสูงสุดผู้นำประเทศ คนที่ดูแลเรื่องนี้นะครับว่า ร้อยวันพันปีตั้งแต่บรรพบุรุษมาเป็นอย่างนี้ มันก็เป็นอย่างนี้ อยู่แล้วอนาคตมันจะเป็นอย่างนี้หรือ ในเรื่องของการบริหารจัดการ สร้างความเป็นธรรม ให้น้ำ พอมีพอเพียง กับคน ทั้งประเทศใช่ไหมครับ
ครับ เห็นด้วยครับเอาผมฝากอีกนิดนึง
<laughs> ครับ
จริงๆแล้วเนี่ย ที่นี่เนี่ยไม่ได้ ทำแค่ผมรายเดียวที่นี่เป็นศูนย์กลาง ครับ ศูนย์การเลี้ยงนกกระทา ซึ่งหลายจังหวัดเนี่ย นำมาส่งที่นี่ด้วยกันเอามาขายด้วยกันแปรรูปด้วยกันไม่ได้ขายแค่ในประเทศไทยเราส่งออกไปทั่วโลก ในเมื่อสินค้าเรามีไม่เพียงพอเนี่ย ผมเชื่อว่าผู้ซื้อที่อยู่ต่างประเทศเขาก็ต้องไปย้ายไปที่จังหวัดประเทศอื่น เมื่อไปซื้อที่อื่นแล้วเนี่ยกลับมายากนะครับ นี่คือความสูญเสียซึ่ง ประเมินไม่ได้ นะครับก็อยากฝากตรงนี้ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่มองเห็นด้วยตาแต่สิ่งที่ต่อเนื่องกันไปเนี่ย เป็นลูกโซ่เนี่ยอีกเยอะมากมายนะครับเราจะเสียโอกาสเราจะเสียตลาด ให้กับ ประเทศอื่นๆซึ่งไปแล้วกลับยาก นะครับ ก็ฝากตรงนี้ไว้ให้ทางผู้ที่เกี่ยวข้องได้ ช่วยพิจารณาดูด้วยครับ ที่ทางนู้นน่ะกำลังหนักเลยนะครับที่ไผ่ดำที่บอกกับผม ที่ไผ่ดำ
เลย
ที่ว่าน้ำท่วมเยอะ
หมายถึงมันไหลไปตรงนู้นแล้วไปกองอยู่
คือสิงห์เนี่ยมาใช่ไหมฮะสิงห์มาทุ่งโพทองทุ่งโพทองทะลักมาที่ผมตอนนี้ทางเริ่มผมลดลงไป นะครับ ทางบ้านผมลด
มันไปกองที่ไผ่ดำ
ไปกองที่ไผ่ดำแล้วเดี๋ยวกำลังจะหลุดไป ป่าโมกแล้วก็ผักไห่แต่ตอนนี้มันก็เริ่มมีแล้วครับทางนู้นนะฮะ
อ๋อ
แต่ทางไผ่ดำเนี่ยอ่วมอยู่เลยฮะช่วงนี้
ก็ต้องใช้เรือใช้อะไรวิ่งกันนะ
ครับคือถ้าจะไปไหนกันไม่ได้แล้ว ครับเนี่ยดูของที่เรา มันเสียหายต่างๆนี่คือส่วนหนึ่งนะครับ เยอะแยะมากมาย คือเรา ยัง จับตัวเลข ได้ไม่ชัดเจนนะในเบื้องต้นเนี่ยที่บอกว่า20 ล้านนั่นอันนั้นเพียงเราคิดอย่างต่ำนะครับ มันมีอะไรให้เราเห็นว่าโอ้โห หนู ทำพื้นให้เปียกก่อนแล้วค่อยฉีด ให้มันชื้นก่อนลูก เนี่ย
เน่า
เกลี้ยงเน่า ดูข้างใน
เก็บซากไปแล้วเหรอ
เก็บซากแล้ว นี่ฮะ น้ำที่ท่วมเนี่ย ประมาณนี้ฮะ
มิดหัวเรานะ
เห็นรอยไหมฮะ ก็กระสุนมือเลยครับเนี่ย
เนี่ยมิดหัวคนพอดีเลย เนาะ
มิดหัว
เด็กชาย
แต่
แต่บางพื้นที่ก็ 2 เมตร
ข้างในก็อยากให้เขาเห็นเดี๋ยวก็จะโทษว่าเราทำเน่าอีก <laughs> นู่นฮะนกที่กำลัง เคลียร์จับออกมา ที่หมายถึงที่ตายอยู่ที่ล้วงออกมาครับ เนี่ยก็จะไปเราก็จะใส่ถุงนี้ไง ก็จะทำให้ไม่เกิดปัญหาครับ
ไม่ฝังศพ
ครับก็ผักถุงก็ไปบ้าน
เพื่อใคร
นะ
สร้างนกเพื่อใคร
นก นี่ดีนะว่าโอ้โหยาเขาแน่นอนจริงๆอย่าลืมยา ภูมิปัญญาของคนไทยเนี่ยโอ้โหเยี่ยมยอดมาก
ในเรื่อง
เนี่ยเรื่องกลิ่นเรื่องการกำจัดเชื้อกันต่างๆเนี่ยจริงๆเนี่ยเข้าไม่ถึงแล้วนะครับ มาฉีดมาต่างๆกันอย่างชนิด
แล้ววันน้ำท่วมต้องตัดไฟไหม
ข้างล่างตัดเนี่ยท่วมเนี่ยไอ้พวกนี้สิ่งเนี้ยที่เราเสียหายเยอะ
มันเป็นชั้นๆเนี่ย
ผมทำเป็นชั้นไง ถ้ารวมกันแล้วเสร็จเลยครับ ดีว่าเราทำของเราไว้ซึ่ง เนี่ยคันมันต่ำเมื่อไหร่ครับ เห็นคันไหมฮะ
คันก็ท่วมเข้าคอเรา
ทีนี้มันเกินไง เนี่ยคันเนี่ยผมก็ประมาณนี้แหละคันเนี่ย
ด้านหลังใหญ่กว่านี้สูงกว่านี้ด้วยซ้ำ
นี่เหมือนอย่างที่บอกอะเหมือนขับรถชนเราเลยนะ รถเราจอดเฉยๆขับรถมาชนเราเนี่ยจะมาบอกว่าเฮ้ยรถคุณจอดเกะกะผมเลยชนไม่ใช่นะฮะคุณต้องมาชดใช้แล้วนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาพูดว่าเขามาช่วยเหลือเราก็ฟังดูดีอะแต่จริงๆไม่ใช่แค่เพียงช่วยเหลือนี่คุณมาใช้หนี้ผม
ยังใช้ไม่หมด
<laughs> เฮ้ย ผมก็ไม่รู้หรอกนะครับคือเพียงแต่ว่าคนอื่นที่เขารู้จักผมนะเขาคงจะประสานต่างๆแต่ผมเองผมไม่ได้ประสานใครหรอกครับ เขาบอก ผู้การ คุณเอกพูด ไม่ไว้เหลี่ยมไว้เชิงเลยอะ คือ นึกออกไหมฮะก็คือบอกตรงๆ แต่คนอ่างทองเป็นคนมีชื่อเสียงมีคุณประโยชน์อะไรต่อบ้านเมืองเยอะเขาคงไม่ สามารถบอกกล่าวกับคนอื่นได้อะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้มาถึงเรา
อ้าวดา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 ตำตำตำน้ำมาไม่พอดี แต่น้ำมากมีชีวีก็ช้ำ น้ำท่วมคุณอเนกต้องจำ <laughs> จากขี่ ไปไม่เป็นเลย พ่อตกหมาตายพี่น้องหญิงชายน้ำท่วมอวมบุรา แต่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  แต่ แต่ ตำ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 
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง